อารีนาค่ะ
ตอนหน้าเดินถือจานไปหน้ามือสั่นมือสั่นเพราะตื่นเต้น
อลิน่าครับมีปัญหาอะไรกับการทำผัดไทยครั้งนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยกังวลไหมครับว่าผัดไทยจานนี้ทำออกมาแล้วจะไม่ดี
ก็กังวลค่ะเรื่องว่าจะมีกลิ่นมะขามก็ชิมแล้วก็ชิมค่ะ
ได้ชิมไหมครับ แล้วมีกลิ่นไหม
ก็มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคิดมาได้ยังไงอะ
ก็คือถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหน้าก็คือแบบน้ำมะขามเปียกอย่างเดียวแบบไม่ได้ทำอะไรเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีนิดหน่อยค่ะ
แล้ว สิบสองจุดเจ็ดห้าศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
ฮะ
มันจะมีประมาณเท่าไหร่ครับ
น่ารู้สึก โอ้
เรามาชิมดูกันว่าจะมีกลิ่นหรือว่ารสชาติของมะขามหรือเปล่า เรามีเชฟคนไหนที่เป็นไอดอลของเราบ้างไหมครับ
พี่ชนนท์ค่ะเขาเคยไปสอนหน้าที่โรงเรียนอนุบาล
ถ้าสมมุติระหว่างเชฟเอียนกับพี่ชนนท์เนี่ยอยากจะให้เลือก
พี่ชนนท์ค่ะ
พี่ชนนท์ ไม่เอาเชฟ
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่ชอบหน้าเชฟ
ไม่ใช่น่าจะเด็กกับพี่ชานนท์มากกว่าเชฟเอียน
ถ้างั้นเส้นเนี่ยมันแบบ เหนียวหนึบเหมือนต้นฉบับเลยอร่อยชอบเชฟยัง
ยัง
ยัง โอเค
อันนั้นน่าพูดเล่นก็เพราะว่าเชฟเอียนเขาชอบแบบแกล้งอะค่ะ
อ้าวเชฟกลับมาทำไมอะต้องการแล้วมันเสร็จแล้ว
เชฟกลับมาแล้ว เหลือเวลาอีกเพียงสิบนาทีเท่านั้นครับทุกคนต้องเร่งแล้วครับทันไหมครับ
ไม่ทัน
แย่แล้วครับถ้าไม่ทัน
โอ้ my god
เย้เราจะได้ไม่ต้องไปกดดันแบบเอ้าคนนี้ไม่ทันแล้วเออเออดีมากเลยค่ะไม่ต้องช่วยอะค่ะดีกว่าค่ะ
อารีนาค่ะ
โอ้ มันก็ต้องอร่อยแน่นอนอยู่แล้วอะค่ะมั่นใจ ห้าร้อยล้าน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 เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทำครบนะคะ
ในจานนี้อันไหนยากที่สุด
ซอสค่ะเพราะน้าไม่เคยทำค่ะ
และสเต็กปลาแซลมอนเคยทำไหมครับ
ก็น่าออดิชั่นเข้ามาด้วยสเต็กปลาแซลมอน
โอ้โห ต้องมั่นใจแน่ๆเลยว่าข้างในนี้ต้องชุ่มฉ่ำ
ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คำนวณยังไงครับไม่เจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ย
มัน เยอะเกินไปอะค่ะ
เจ็ดสิบห้าจุดห้า
โอเคค่ะ
อย่างนั้นเรามาดูปลากัน ต้องถอนหายใจด้วยเหรอ
เอ่ม เขาแกล้งมาอีกแล้วนะแกล้งอย่างนี้อีกทีนะ อาลีน่าจะโกรธแล้วนะ
ว้าว สวยงามสุดยอดมากๆครับ
รู้เปล่าว่าเชฟชมอยู่
อืมไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอครับ
ชมปลาสวยฉ่ำ
สุดยอด มากๆเห็นไหมว่าเชฟเนี่ยหวังดีแล้วก็รักอารีน่ามาก
ขอบคุณค่ะ
อารีน่าจะไม่รักเชฟเลยเหรอครับ
อืม ห้าสิบค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเชฟจะแบบว่าจะจะทำให้อารีน่าเนี่ยรักเชฟไปเรื่อยๆจนถึงเต็มร้อยเลยนะ
โอเคค่ะ
<laughs> เก่งมากครับ
ก็ขอบคุณค่ะแต่ว่าน่ายังรู้ว่าเขาทำอะไรไปนะ Haley Konya H Group.